สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมแอดมินป๊อป กับ อี พี นี้แอดมินพาไปดูนะครับ อี พี ที่สี่ละ วันนี้แอดมินจะพาคุณผู้ชมนะครับเท้าความก่อนรอบที่แล้วแอดมินโพสต์ไปในเพจนิคมเนาะเกี่ยวกับการ รักษาเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพก็มีสมาชิกคอมเมนต์มาเยอะมากเลยแล้วก็ทักแชทส่วนตัวมาถามแอดมินเยอะมากเลยวันนี้แอดมินอยู่ที่หน้าสามศูนย์สี่สหคลินิกแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปถามเจ้าหน้าที่ข้างในกัน ว่าที่สมาชิกถามเข้ามาน่ะ มีอะไรบ้างแล้วก็รายละเอียดขั้นตอนมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามแอดมินไปดูข้างในดีกว่าครับ ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อพอดีผมมาจากเพจนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่นะครับชื่อแอดมินป๊อปนะพอดี
ค่ะ ค่ะ
ในอ่าในเพจนิคมเนี่ยมีสมาชิกเขาเข้ามาสอบถามผมกันเยอะมากเลยเกี่ยวกับ สหคลินิกสามศูนย์สี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คืออันดับแรกเลยอยากอยากทราบที่ตั้งอะครับว่าตั้งอยู่ตรงไหนของนิคมสามศูนย์สี่
ค่ะ เอ่อ สามศูนย์สี่ สหคลินิกของเรานะคะ ถ้าออกมาจากนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ อะค่ะ เลี้ยวซ้ายออกมาเลยโรงแรมทวารวดี จะเลยมาประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะเจอคลินิกของเราแล้วนะคะ อยู่เยื้องปั๊มเชลทางเข้า
อ๋อ
ดับเบิลเอ อะค่ะ
อ๋อทางเข้า ดับเบิลเอ ใกล้ๆนี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ประมาณห้าร้อยเมตร
ห้าร้อย เมตรจาก อ่า
จากนิคม
โรงแรมทวารวดี
อ่าหรือจากนิคมมาก็ไม่ไกลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยคำถามที่จะสอบถามว่าคืออ่าสิทธิประกันสังคมของจุฬารัตน์สามศูนย์สี่เนี่ยเราสามารถมาใช้ที่นี่ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเลือกรับบริการของเป็นประกันสังคมของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ สามศูนย์สี่ นะคะ
จ้ะ
ก็สามารถมารับบริการที่ สามศูนย์สี่ สหคลินิกเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ เพราะว่าสามศูนย์สี่
อ๋อ
สหคลินิกของเราเป็นเครือข่ายของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ สามศูนย์สี่ ค่ะ
อ๋อก็คือจะไปที่นู่นก็ได้หรือจะมาที่นี่ก็ได้
ถ้าใกล้ที่จุฬารัตน์ก็ไปที่จุฬารัตน์ค่ะ ถ้าใกล้ที่คลินิกก็สามารถมารับบริการที่
จ้ะ
สามศูนย์สี่ สหคลินิกได้เลย
อ๋อก็ใครสมาชิกท่านใดสะดวกตรงไหนนะครับก็เชิญบริการตรงนั้นจุดนั้นเลยใกล้ๆง่ายๆต่อมาคำถามต่อมาครับเรื่องการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่แอดมินเคยโพสต์ไว้ในเพจนะครับก็สมาชิกส่วนใหญ่ก็สนใจไม่ทราบว่ารับตรวจอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ่า ก็จะมีตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ตรวจสุขภาพเข้างาน ไม่ว่าจะเป็นเข้างานหรือว่าขอไปรับรองแพทย์ไปทำใบขับขี่นะคะ
อ่าฮะ
ตรวจสมรรถภาพทางตับ
อ๋อครับ
ตรวจความเสี่ยงเรื่องกับเรื่องไทรอยด์นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ตรวจการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อก็คือยุคนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะทำใบขับขี่เนี่ยคุณก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยสามารถมาขอที่นี่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มาขอที่ สามศูนย์สี่ สหคลินิกได้เช่นกันค่ะ
อ๋อครับโอ้สะดวกเลยเนาะมาที่ที่เดียวครบเลยดีกว่านะใช้คำว่าครบเลยดีกว่า
ค่ะ ครบค่ะ
คำถามต่อไปครับรถ ambulance เนี่ยหรือรถพยาบาลที่เห็นจอดอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ
เราจะเรียกใช้บริการได้ยังไงบ้างครับ
สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง แปด ห้า หก หก ค่ะ โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ทางเราก็จะมีทีมงานออกรับให้ค่ะ
อ๋อ โอเคครับก็สมาชิก เพจนิคมก็น่าจะได้ยินแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับ เปิดบริการมาไหนครับเนี่ย
อ๋อที่เราเปิดบริการทุกวันนะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะเปิดบริการตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ ก็วันก่อนก็มีสมาชิกทักมาหาแอดมินเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ว่า เปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ อันนี้ก็เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มของทุกวันนะครับ
ค่ะ
มีวันหยุดราชการไหม
ไม่มีค่ะของเราเปิดทุกวันเลยนะคะ
ไม่มีเนาะ เปิดทุกวันโอ้เหมือนเหมือนโรงพยาบาลเลยเนาะ
ใช่ค่ะเปิดเหมือนโรงพยาบาลเลย
เปิดเหมือนโรงพยาบาลเลยโอ้โห
ศักยภาพของทางคลินิกของเรานะคะก็จะมีตรวจโรคทั่วไปค่ะตรวจสุขภาพเข้างานค่ะแล้วก็ทางเรามีแลบมีเอ็กซเรย์นะคะมีแพทย์เฉพาะทางให้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์สูตินรีเวชแพทย์ศัลยกรรม
อ่า ครับ อือฮึ อือฮึ อ๋อ
ทั่วไปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสูตินารีนี่หมายความว่า เราสามารถมาฝากครรภ์ได้ที่นี่ใช่ไหม
ฝากครรภ์ได้ที่นี่ค่ะฝากได้
มาตรวจที่นี่ฝากครรภ์ที่นี่เลยถึงเวลาปุ๊บก็คลอดที่นู่นที่สามที่โรงพยาบาลสามศูนย์สี่เลย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จุฬารัตน์เลยโอ้
ค่ะแล้วก็มีแพทย์ศัลยกรรมทั่วไป
ครับ
มีศัลยกรรมกระดูกและข้อค่ะแพทย์อายุรกรรมแพทย์กุมารเวชก็คือครบทุกสาขาเลย
อือฮึ คือครบเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
หลักๆก็คือคนท้องนะครับถ้าคุณมีสิทธิประกันสังคมอยากจะมาฝากท้องฝากครรภ์ก็ มาที่นี่ได้สามศูนย์สี่สหคลินิกได้
มาที่นี่ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีเคสฉุกเฉินอะไรสามารถเข้ารับบริการที่เราได้ในกรณีที่เป็นเคสฉุกเฉินเนี่ยทางเรามีทีมงานจากทางจุฬารัตน์สามศูนย์สี่มาสนับสนุนภายในสิบห้านาทีค่ะ
อ๋อสิบห้านาทีจากนู่นเลย
จากที่จุฬารัตน์ค่ะก็จะมีทีมงานมาสนับสนุนให้
อ๋อ โอ้โหครบครบวงจรเลยนะครับครบครันเลย นี่แหละสมาชิกท่านรีบไปเปลี่ยนสิทธิประกันสังคมมาเป็นของจุฬารัตน์สามศูนย์สี่เลยนะครับ
ค่ะยินดีมากค่ะ
อยู่ที่นี่ครบเลยไม่ต้องไปไกลถึงฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่แค่สามศูนย์สี่สหคลินิกตรงข้ามปั๊มเชลที่เจ้าหน้าที่เขาบอกผมไปตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับก็น่าจะเข้าใจกันหมดแล้ว
ค่ะ
ขออีกรอบนึงครับถ้ามีใครมีคำถามหรืออยากจะสอบถามขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับ
อ่าถ้ามีสอบถามนะคะโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง แปด ห้า หก หก ค่ะเป็นเบอร์สามศูนย์สี่สหคลินิกค่ะ
ก็ อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้แอดมินก็พามา ถามตอบทุกประเด็นข้อความที่ทิ้งไว้ให้ในเพจแล้วนะครับใครสนใครสงสัยหรือใคร ไม่เข้าใจอะไรยังไงโทรนะครับโทรถามที่เบอร์ที่เจ้าหน้าที่เขาทิ้งไว้อีกรอบนึงสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ